ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดแพร่ค่ะ โดยทางจังหวัดแพร่นะคะ ได้นำจิตอาสาพระราชทาน พัฒนาทำความสะอาดวัด เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่วัดพระธาตุตุงคำ ตำบลทุ่งแค้ว อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ นายชุติเดชมีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ในฐานะศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ค่ะ ได้นำจิตอาสาพระราชทาน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย และร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมทั้งจะปฏิบัติตนเป็นคนดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
โดยมีการร่วมกันนะครับเก็บขยะมูลฝอยตัดหญ้าทำความสะอาดและปลูกต้นไม้เพื่อพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่สาธารณะให้เกิดความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง